จะปิด ปิดแผ่นพื้นก็ตามแต่ไปยืนไม่ได้นะเพราะมันหักได้ ถ้าคนจะไปยืนบริเวณนี้ก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตกไว้ก่อนนะครับโดยทำให้มัน ค่อนข้างตึงนะตึงไว้ถ้าหย่อนปุ๊บเดี๋ยวเกิดแผ่นหักปุ๊บก็อยู่กระชากใช่ไหมก็ทำให้มันตึงไว้ ตึง เส้นสำรองอยู่ไหนครับไม่ทำหน้าที่เส้นสำรอง อ่ะย้อนลง เอาย้อน ได้ยัง อ่ะสำรองใส่ เยี่ยมมาก กี่กิโลครับเนี่ย
ร้อยยี่สิบครับ
โอ้สบายสบาย ไม่หนักอยู่แล้วเพราะเพื่อนดึงเรา ใช่ป่ะ เราสบายแล้วเพื่อนมันดึงเรา ดูพี่มิมี่ดูดูฮะ ออกไปอีก
มีถอยเข้าอีก เดินถอยหลังเดินถอยหลังเออโอเคอ่ะไปกด
อ่ะเร็ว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 